สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eyly Channel กันนะคะ ในวันนี้นะคะไอจะมาแนะนำโปรโมชั่นที่เพิ่งอัปเดตกันเข้ามาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมากันนะคะ กับโปรโมชั่นร้านค้าลึกลับฮงมุนนั่นเองค่ะ โดยโปรโมชั่นนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเป็นโปรโมชั่นที่ลุ้นรับส่วนลดนั่นเองอ่ามันจะลุ้นรับส่วนลดอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ โดยโปรโมชั่นตัวนี้นะคะ เราก็สามารถเข้าร่วมได้ที่ เอฟ สิบเอ็ด ภายในเกมค่ะ และก็เช่นเคยกับหน้าต่างตัวนี้นะคะ เราก็จะต้องล็อกอิน ไอ ดี Garena ของเราให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะกดคลิกตรงไอคอนโปรโมชั่นตรงนี้นั่นเองเนาะ เมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีหน้าต่างแค่ตรงนี้เท่านั้นใช่ปะ ก็ตามที่บอกไปนะคะว่าโปรโมชั่นตัวนี้เนี่ยเป็นโปรโมชั่นที่เรานะคะจะมาลุ้นรับส่วนลดกันนั่นเองค่ะ แต่ว่าวิธีการลุ้นรับส่วนลดนะคะ เราจะต้องสุ่มรับส่วนลดซะก่อนนะคะ ซึ่งส่วนลดที่เรามีโอกาสจะได้ลุ้นรับเนี่ยจะมีทั้งหมด หก ส่วนลดด้วยกันค่ะ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ โดย หก ส่วนลดนี้นะคะ เราจะต้องกดสุ่มซะก่อนค่ะ จึงจะสามารถใช้ส่วนลดที่เราสุ่มมาได้นั่นเองค่ะ และรายละเอียดเพิ่มเติมนอกจากนี้นะคะ ก็คือเงื่อนไขของโปรโมชั่นนี้เนี่ย หลังจากที่เรานะคะ สุ่มส่วนลดได้แล้วนะคะ เราจะสามารถใช้ส่วนลดอันนั้นน่ะมาซื้อสินค้าได้นั่นเองค่ะ ซึ่งเรานะคะจะสามารถซื้อสินค้าในส่วนของโปรโมชั่นนี้ได้เนี่ย เพียงแค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะคะอ่าแล้วก็ตลอดระยะเวลาโปรโมชั่นกันด้วยนะ ซึ่งโปรโมชั่นก็ตั้งแต่ สิบเอ็ด สิงหาคมใช่ไหม ก็อยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะ เงื่อนไขมันก็จะประมาณนี้เนาะ อืม ทีเนี้ยก่อนที่เราจะไปดูสินค้าอะไรกันได้เนี่ย คือมันจะไม่มีโชว์ในส่วนของ เอฟ สิบเอ็ด นะคะ ถ้าเราอยากจะรู้รายละเอียดสินค้าหรือพวกไอเทมแพ็กเกจเนี่ย ก็จะต้องเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในลิงก์เว็บไซต์ของโปรโมชั่นตัวนี้นะคะ ซึ่งลิงก์รายละเอียดเนี่ยไอก็จะแปะไว้ใต้กล่อง description เช่นเคยนะคะ ก็คือใต้คลิปนี้เนาะ ก็ไปคลิกดูกันได้นะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าค่ะว่า ไอ ดี ของไอเนี่ยจะได้รับส่วนลดที่เท่าไหร่กันเนาะ ไปะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลย หนึ่ง สอง สาม สุ่มแล้ว <laughs> โอ้ยได้รับส่วนลดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองอะอุ้ยโคตรเกลือเลย คือจะว่าไงดีอะ โปรโมชั่นนี้เนี่ยไอมองว่าถ้าเกิดใครได้ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยไอมองว่าเออคุณโชคดีแล้วถึงคุณจะได้ที่ เจ็ดสิบ ก็ยังจะดีกว่าได้ หกสิบห้า หรือ ห้าสิบ หรือต่ำสุดก็คือ สี่สิบห้า ใช่ปะ และไอก็ได้ส่วนลดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่แบบว่า อืม มัน มันไม่ได้ลดอะ เขารู้สึกเหมือนไม่ค่อยลดเลยอะ เพราะว่าถ้าเกิดได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ว้าวกว่าไหม แล้วยิ่งใครโชคดีได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่โอ้โห สุดยอดไปเลย ทีนี้พอเรา กดสุ่มได้ส่วนลดแล้วใช่ไหม เราก็จะสามารถมาดูไอเทมเพิ่มเติมได้แล้วนั่นเองค่ะ โดยไอเทมเพิ่มเติมนะคะ จะสามารถดูในระบบของโปรโมชั่นนี้ได้ก็คือจะต้องสุ่มส่วนลดก่อนเนาะ แต่ก็อย่างที่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่สุ่มส่วนลดนะคะ แล้วก็อยากจะทราบก่อนว่า เฮ้ย กดสุ่มมาแล้วมันน่าซื้อจริงปะเนี่ย ก็ไปดูได้ในเว็บไซต์ตามที่บอกเนาะ หรือว่าดูคลิปนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าไอกดสุ่มไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาจิ้มให้ดูกันเนาะ ว่ามันมีไอเทมอะไรกันบ้างนะคะ หลักๆเลยตามที่เห็นนะคะ ก็น่าจะเป็นชุดแฟชั่นนะ มีมากถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ชุดด้วยกันนะคะ และที่เหลือก็จะเป็นไอเทมวัตถุดิบต่างๆนะคะ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไอเทมต่างๆจะมีอยู่ หก อย่างนะคะ ซึ่งชุดแรกนะคะก็จะเป็น ชุดสครานบานสะพรั่ง อื้อหือ ชื่อกับเครื่องประดับสครานบานสะพรั่งนะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นชุดใหม่นะคะ ชุดใหม่ ที่สุดเลยนะเนี่ย เพิ่งเข้ามาเลยนะ น่าจะเป็นชุดใหม่ประจำโปรโมชั่นตัวนี้หรือเปล่านะเนี่ย เออ ส่วนตัวอย่างนะคะ ก็มีใส่ให้ดูเนาะ ก็เป็นเซตสครานบานสะพรั่งนะคะ ก็มาดูได้ตรงตัวอย่างนะ ส่วนชุดต่อมาเป็นชุดเอี้ยมบลูสกาย อ่า ชุดเอี้ยมบลูสกายนี่เป็นชุดเก่าแล้ว ส่วนต่อมาเป็นชุดอะไรอ่ะ ชุดตะวันจันฉายประกายแดง อ่า กดเลื่อนมา อ่า นี่คือตัวอย่างชุดนะคะ ตะวันฉายประกายแดงนะคะ เลื่อนลงมาอีก ก็จะเป็น เซตเซเลบนะคะ เลื่อนอีกเป็นชุดการเริ่มต้นของผู้ใฝ่รู้ เลื่อนมาอีกก็จะเป็นชุดเครื่องแบบผู้รับใช้ ต่อมาเป็นชุดราชนิกูลนะคะ และน่าจะสุดท้ายยัง ชุดพนักงานออฟฟิศสีแดงนะคะ อ่า มีอีกอันนึงเป็นชุดพนักงานบริษัทนะคะ อ่า ก็ตามที่เห็นเลยนะคะ ก็จะมี แปด ชุดด้วยกันนะคะ ใครอยากได้แฟชั่นในโปรนี้ก็มาซื้อกันได้เนาะ แต่ถ้าเกิดไม่อยากจะมาซื้อไอเทมก็มาซื้อได้นะคะ ก็จะมีไอเทมตั้งแต่ลูกแก้วน้ำอมฤต ห้าสิบ ชิ้นนะคะ วิญญาณซันพุง ห้าสิบ ชิ้น หินปลดพลังที่หลับไหลอีก ยี่สิบ ชิ้นนะคะ แล้วก็อัญมณีกลุฮงมุน หนึ่งร้อย ชิ้น โอ้โห เยอะมากเลยนะ แล้วก็อัญมณีหินพิทักษ์ทะเลสาบอีก หนึ่งร้อย ชิ้นด้วยกันค่ะ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นกล่องหิน skill ระยิบระยับอีก ห้า ชิ้นนะคะ ก็จะตามที่เห็นเลยเนาะ ซึ่งราคาตามที่มาดูตรงนี้เนี่ยก็คือใครที่มีโอกาสที่ได้รับส่วนลดมากกว่านี้ก็น่าจะโชคดีมากๆเลยนะ เพราะว่าอย่างชุดแฟชั่นเนี่ยราคาเต็มนะที่เป็นชุดใหม่เนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น diamond นะคะ แต่ว่าได้รับส่วนลดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็เลยสามารถซื้อในราคาที่ หกหมื่นห้าพัน diamond นะคะ มันถูกไหมอายก็ยังรู้สึกว่าเออมันก็ถูกนะ แต่ก็อย่างที่ว่าเนาะมันมีโปรโมชั่นที่เป็นส่วนลดอะมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไง แล้วถ้าเกิดเราได้สักแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้า มันก็แบบนะถูกกว่านี้แล้วก็ใช้ diamond ที่น้อยลงนะคะ เพราะว่าการสุ่มโปรตรงส่วนลดเนี่ยมันกดรับฟรีนะคะ แต่ที่เหลือเนี่ยก็มาเป็น diamond แล้วว่าเราอยากจะได้อะไรนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวอายก็คงจะเลือกซื้อเป็นชุดสครานบานสะพรั่งละกันเนาะ ก็น่าจะเป็นชุดใหม่แหละถ้าอายจำไม่ผิดนะคะ เพราะว่าสำหรับอายคืออายไม่เคยเห็นเลยนะ แล้วก็ในตู้เสื้อผ้าของอายเนี่ยก็คือยังไม่มีชุดเซตนี้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวกดใส่ให้ดูเนาะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องประดับเนาะ ก็น่าจะเป็นเครื่องประดับหลังนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเอาวิกออกก่อน อ่า เหมือนเป็นโบข้างๆปะ เออ เป็นโบนะ ของลินคือแบบตะมุตะมิมากอะ เนี่ยชุดนี้อายยังไม่มีอยู่ดีเนาะ เออ ก็คงน่าจะไม่พ้นนะ เฮ้ย แต่ชุดผู้ชายคือแบบ ชุดผู้ชายมันอลังการกว่าผู้หญิงอะเธอ ดูดิ โอ้โห ทำไมผู้ชายเป็นสีชมพูซากุระวะ แล้วของผู้หญิงคือแบบ อะไร สีเขียวมิ้นท์ เดี๋ยวนะ ผู้หญิงคือควรชมพูอะไรอย่างงี้มะ คือแบบความเป็นซากุระอะ มันดูแบบเหมาะกับผู้หญิงอะ <laughs> แต่ผู้ชายคือแบบ เออ อลังการงานสร้างไปอีก เหมือนดอกบัวผสมซากุระปะ เออ หรือจริงๆเขาจะมาในธีมแดงวะ ก็ไม่มั่นใจ แต่เฮ้ยแต่ชุดผู้ชายสวยจริง สวยจริง สวยจริง ผู้หญิงก็สวยนะ แต่สำหรับเผ่าลินไอรู้สึกว่ามันจืดไปหน่อยเนาะ สำหรับเผ่าลินหญิงนะ แต่ถ้าเกิดเป็นเผ่าอื่นดูดิ ดอกไม้มันใหญ่มั้ง มันก็เลยแบบดูเด่นอะ เออ ก็คงจะกดชุดนั่นแหละนะ เดี๋ยวเราซื้อเลยละกัน ถึงแม้ว่าจะได้ส่วนลดแค่ครึ่งเดียวก็เหอะนะ แต่ก็ อืม นะ <laughs> น้ำตาจะไหลอยากจะได้ลดก่อนเนี้ย แต่มันสุ่มไม่ได้หรอกอะ เดี๋ยวกดซื้อเลย ตรึงก็หกหมื่นห้าพันไดมอนด์นะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อย ก็เข้าสู่กล่องจดหมายโดยทันทีนะคะ เห็นปะส่วนลดก็จะไม่เปลี่ยนนะ ส่วนซื้ออันอื่นต่อได้ไหมอ่ะ ในโปรมันเขียนว่าจำกัดการซื้อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งชิ้นนะคะ ก็คือซื้อได้นะคะตามเงื่อนไขเลยที่เขาบอกว่าจำกัดการซื้อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งชิ้นก็คือ สมมติถ้าเกิดเราซื้อไปแล้วอะเราก็ซื้อซ้ำไม่ได้อีกนั่นเองเนาะ แต่ว่าในส่วนของชิ้นอื่นๆน่ะ ถ้าเกิดเรายังไม่ซื้อแล้วเราอยากจะซื้อก็คือมากดซื้อได้นะคะ แต่ราคาส่วนลดเนี่ยก็คือครั้งเดียวจบนะ เราสุ่มได้เท่านี้ ก็ใช้ส่วนลดแค่เท่านี้ในการมาซื้อของไอเทมอื่นๆนั่นเองค่ะ ก็จะประมาณนี้นะ โดยรายละเอียดโปรโมชั่นทั้งหมดนะคะ ก็ตามในคลิปเลยเนาะ ตามที่เห็นนะคะ ในส่วนของการกดลุ้นรับส่วนลดกันเนี่ยก็ครั้งเดียวจบนะจ๊ะ แล้วก็ใช้ยาวๆไปจนหมดระยะเวลาของโปรโมชั่นกันเลยเนาะ <laughs> ใครได้ส่วนลดเยอะก็โชคดีไปนะคะ ใครได้ส่วนลดน้อยก็อืมตามยถากรรมกันไปเนาะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนสำหรับวันนี้นะคะ อายก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนกด subscribe และกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามอายให้ครบทุกช่องทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด follow กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ และในครั้งหน้านะคะ อายจะมาอัพคลิปหรือว่าสตรีมเกมอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้อายก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ